สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลายคนเพิ่งรู้หนุ่มกรรชัยทำสิ่งนี้มาตลอดหลังลัลลาเบลเสียชีวิตแน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนักแสดงพิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทยมากความสามารถนับว่าตั้งแต่หนุ่มกรรชัยเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเขามีผลงานโดดเด่นมากมายซึ่งนอกจากเราจะเห็นผลงานดีๆของเขาผ่านจอแก้วแล้วเบื้องหลังเขาก็มีความดีมากมายที่หลายคนไม่เคยรู้อย่างล่าสุดโลกออนไลน์ต่างออกมาแชร์สนั่นชื่นชมพี่หนุ่มเมื่อทราบว่าพี่หนุ่มนั้นดูแลค่าเทอมลูกของลัลลาเบลตั้งแต่ลัลลาเบลเสียชีวิตโดยพี่หนุ่มได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านไลฟ์สดในโหนกระแสว่าหลายคนคิดว่ามีคนหาผลประโยชน์จากแตงโมหาแสงกับเรื่องนี้หนุ่มเผยว่าเป็นหัวข้อใหญ่ต้องนำเสนอมุมของเรตติ้งแน่นอนทุกช่องต้องทำงานสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วเราจะคืนกลับไปให้แตงโมยังไงอย่างข่าวลัลลาเบลก็นำเสนอทุกวันเพราะคนกำลังสนใจเหมือนลุงพลมันมีเหตุและผลจริงๆไม่ได้ผิดแต่อันนี้เราจะคืนเขายังไงลัลลาเบลผมจ่ายค่าเทอมให้ลูกลัลลาเบลทุกสามปีแล้วเพราะผมถือว่าผมต้องคืนให้เขาด้วยไม่ได้คำนึงแต่ว่าเอาเรื่องเขามาเพื่อเรตติ้งผมรู้สึกว่าต้องคืนให้เขาบ้างอย่างแตงโมเมื่อคืนนอนไม่หลับตื่นตีสามนั่งคิดว่าเราจะทำยังไงคืนเขาดีบางคนบอกหางานให้เบิร์ดทำยังคิดไม่ออกกลัวต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ